นับเป็นเวลาหลายร้อยปี ที่ข้าโดนขังอยู่แต่ในบ้าน ไม่ได้ออกไปไหน วันนี้คือวันที่ข้าต้องออกไปแล้ว ข้าไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ต่อไปนี้คือเรื่องราวของข้า พวกเจ้าพร้อมจะดูด้วยไหม นั่นแหละ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดีกว่า ไม่อยากพูดเยอะละ <laughs> ท่านพ่อ วันนี้ข้าน่ะ สัญญาท่านพ่อไว้ว่า ไม่สิ ท่านพ่อสัญญาข้าไว้ว่า ท่านพ่อจะปล่อยข้าเป็นอิสระในวันนี้ ท่านพ่อต้องปล่อยข้าไป ตามคำสัญญาที่ท่านพ่อเคยให้ไว้ข้านะ ตามนั้นแหละ ข้าไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เพราะว่าข้าคิดสดบทไม่ได้อ่าน ขอโทษด้วยนะ ก็นั่นแหละ ผมจะออกไปวันนี้
ก็ได้ก็ได้เซาซีจัง ไปไปเลยเราไป
Let's go เงี้ยว นามของข้าคือริวเซน ไปกันเถอะ สหายข้า ล้มล้างราชวงศ์กันดีกว่า